คำถามต่อไปนะครับกำลังพยายามปฏิบัติพุทธวจนะต้องใช้ขันติและคอยเตือนตัวเองตลอดเวลาต่อสู้กับความคิดและความฟุ้งซ่านที่เข้ามา ขอให้พระอาจารย์พูดถึงพุทธวจนะที่ให้กำลังใจเราในการปฏิบัติธรรมต่อไป
อ๋อ การรู้พุทธวจนะคือรู้เรื่องจริง เป็นการรู้สัจจะความจริง แบบแต่ก่อนนะโยมสมณพราหมณ์เราอื่นเขาบอกว่าโลกแบน ใช่ไหม คนยุคก่อนที่เจอโลกกลม พอพูดว่าโลกกลมปุ๊บเป็นซาตานเลยนะอ่าเกือบตายนะ นั้น พระศาสดาของเรา บอกว่าโลกเนี่ยกลมเหมือนผลมะขามป้อม พูดมา สองพัน กว่าปีแล้วเห็นนะทนต่อการเพ่งพิสูจน์มา นั่นคือเมื่อเรารู้พุทธวจนะเรากำลังรู้สัจจะความจริง ที่ไม่เปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลาที่จริงจริงจริงอดีตจริงปัจจุบันจริงอนาคตจะจริง นะ เรากำลังคั้นน้ำมัน ได้น้ำมันด้วยเมล็ดงาไม่ใช่เอาเมล็ดทรายไปคั้นเสียแรงเปล่า เสียความเพียรเปล่าเสียเวลาเปล่านะ ใครรู้พุทธวจนะไม่เสียเวลาในชีวิต นะ สร้างเหตุปัจจัยแล้วจะได้ผลตามนั้นจริงแค่นั้นเองโยมง่ายๆ ของดีไม่ต้องเล่ขายนะอ่าทุกคนต้องวิ่งเข้ามาหาคำพระศาสดา นะใครอยากรู้เรื่องจริงเข้ามาหาพุทธวจนะนะใครอยากได้ของปลอมก็วิ่งไปนะตามสมณพราหมณ์เราอื่นไปนะ